เพื่อเจ้า มา แซ่บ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 มาได้จ้ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีรอบเย็นนะคะทุกคน รอบดึกแล้วแหละ 3 ทุ่มแล้วมั้ง วันนี้ พาทุกคนมากินแกงเห็ดดีดอก ไม่กินกับข้าว แกงเห็ดเผาะ1 กิโล หาเอง อ่อนมาก บางอันถึงจะเป็นสีเทาก็ยังอ่อน อร่อย ผักติ้ว สีดา อันนี้เป็นผัก ผักว่าสัน เห็ด เห็ดตาบกอไผ่ อร่อย อร่อยกว่าเห็ดปวกอีก มันจะออกตามกอไผ่ ผักติ้ว อีตู่ หาเอง ปีนี้กินเห็ดเผาะแบบสะใจมากทุกคน เทื่อละห้ารส อร่อยเลย แล้วกัน เสียดายบ่มีไมค์ อยากฟังเสียง ไมค์อ้ายตาย ถึกน้ำ ฝนตกใส่ กินเข้าไป หาเองกินเอง มัก ถ้าขายได้ตั้ง 500 นะคะ แต่ว่าชอบกิน สนใจสั่งได้นะคะทุกคน จะส่งเป็นบริษัทนิ่มเอ็กซ์เพรสนะคะ เป็นห้องเย็น รถเย็นอะนะ เหมือนตู้เย็น ไปถึงพี่น้องอะไม่เน่าแน่นอน ลองผิดลองถูกหลาย หลายครั้ง ในการส่งเห็ดนะคะ สุดท้ายดีที่สุดคือบริษัทนิ่ม เห็ดป่ากอไผ่ แต่ก่อนเห็ดเผาะเนี่ยมีแต่ซื้อเขา ปีนี้หาแบบสะใจได้ขายพร้อม ได้กินด้วย ออกหลายแฮง เห็ดระโงกไม่ค่อยเห็น รวมไปเลยสองกษัตริย์ ผักติ้วมีแถมให้ไหม ไม่มีนะคะ ไปซื้อตลาดเอา เพราะว่าอ้ายไปเบิ่งตลาดบ้านอ้ายก็บ่หลาย ไปเติมปากมาใหม่ อ้ายว่าปากอ้ายยังบ่แดง หน้าก็ยังบ่เซาดำอยู่ดอกพี่น้อง เห็ดเผาะกินไม่อ้วน ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะคะ อ้ายคิดว่าหมดอาทิตย์เดียวก็คงจะหมดแล้ว ถ้าไม่หมดอ้ายก็ไม่อยากขายแล้วค่ะ เลยอาทิตย์นี้ก็คงจะแก่ แซ่บ บ่เน้นข้าว เพราะว่าอยากกินเห็ดโดยเฉพาะ ผักคุณเลิศ เห็ดตาบกอไผ่เขาเอิ้น กินแต่ลาวเบิ่ง เลือกเอาพี่น้องเอ้ย ยามเห็ด แต่ว่ากินเห็ดก็ต้องระวังนะคะ ช่วงนี้ช่วงฤดูเห็ดนะ เห็ดอันไหนไม่เคยกินก็ไม่ต้องกินนะคะทุกคน กุดจี่ไปหามา อยู่ในกกบุกอะ มัน กุดจี่ก็อร่อย บอกได้คำเดียวพี่น้อง ไผว่าแซ่บ ไอ้แซ่บแซ่บ เห็ดตาบนี่แซ่บ อร่อยกว่าเห็ดปวก มันกรึบๆ ดี คำนี้เพื่อคนทางไกลอยู่บ้านนอกบ้านนา อยู่ต่างประเทศ คำนี้เพื่อเจ้า มา เม็ดใหญ่ๆ ก็ยังไม่แก่ ถ้าถามว่ามีเม็ดแก่ไหม มีนะคะ อ่อน 80 แก่ 20 โลละ 1,000 ก็ซื้อกินได้ เห็ดเผาะนะ อีหลี มันแซ่บ บ่ต้องถามเลยจ้ะ ว่าเป็นหยังแซ่บแล้ว มันเป็นเอง เห็ดตาบ เห็ดตาบกอไผ่ หน่วยใหญ่ๆ อันนี้เป็นเห็ดเผาะหนังนะคะ เห็ดเผาะหนังกุสุมา สกลนคร อร่อยเวอร์ โลหนึ่ง เหลือประมาณครึ่งโล จะไปกินมื้ออื่น ลูกใหญ่ๆ อ่อน ข้างในมันจะเหมือนชีสเยิ้มๆ สุดท้ายแล้วเด้อ ไปละ แซ่บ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  มาเด้อจ้ะ จุกเลย ไม่ได้กินข้าว จุก ง่วงนอน ตรงเนี้ย กินอิ่มแล้วก็นอนเลย ง่วง เมื่อเช้านี่ไปหว่านข้าวแต่เช้า 6 โมง มันก็ไปหาเห็ดต่อเลย เมื่อยเนาะ พักผ่อนก่อน สำหรับวันนี้ไอก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย